สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำสถานการณ์ราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม สองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบห้าจุดแปดหก ถึง สามสิบหกจุดสองเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอตสัปดาห์นี้ช่วงวันพุธกลางสัปดาห์ปรับตัวขึ้นสร้างระดับสูงสุดใหม่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์จากความหวังที่เพิ่มมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน หลังจากนั้นนะคะทองคำได้รับแรงกดดันจากแรงเทขายทำกำไรรวมถึงแรงกดดันจากการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสัปดาห์หน้า ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะตัวเลขดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี Price Index ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมถึง จี ดี พี ไตรมาส สองทับสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นประมาณการครั้งแรกนอกจากนี้นะคะติดตามการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนมิถุนายนดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนกรกฎาคมยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนมิถุนายนคำสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนมิถุนายนจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนประจำเดือนกรกฎาคมแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์และ สองพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทขาย สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบสาม บาทขาย สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ